สวัสดีครับสมาชิกและผู้สนใจในผลิตภัณฑ์โมนาวีทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มารู้จักกับทางคุณยายนิ่มนะครับ ซึ่งมีโอกาสได้ทานผลิตภัณฑ์ของโมนาวีของเรา แล้วก็ <coughs> เราจะมารู้กันครับว่าผลิตภัณฑ์โมนาวีดีต่อสุขภาพยังไงบ้าง แล้วก็ก่อนที่จะทานเนี่ย <coughs> คุณยายมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้รับข้อมูลจากคุณยายนิ่มนะครับ ว่าความเป็นมาเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมจะถามคำถามแรกคุณยายนิ่มนะครับ คุณยายนิ่มเนี่ยอาการบาดเจ็บช่วงแรกสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้างครับ
ก็เกิดจากว่าที่ว่าประคองเข้ามาแล้วก็ล้มค่ะ
ประคองสามี
ค่ะแกก็80 กว่าแล้วนะ
ครับ
ก็ประคองมาก็แกก็จะล้มนี่ก็
ครับ
ฉันประคองอยู่ก็เหนียวไว้
ครับ
เหนียวไว้ที่นี่มันเหนียวมากๆนะ เส้นตรงหลังเนี่ยมันก็ดังกุ๊บ
ดังกุ๊บมีเสียงเลย
ทีหลังเนี่ยค่ะ เจ็บสิเจ็บแล้วก็พอสักกระเดี๋ยวพอนั่งลงไปแล้ว
ครับ
กระดุกกระดิกไม่ได้เลยต้องนอนเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
น่านอนแต่นี่พอเช้าขึ้นพอตอนมันจะเช้ามืดแล้ว
ครับ
ก็ลูกก็พาไปโรงพยาบาล
อืม
ไปโรงพยาบาลก็
คุณหมอบอกว่าไง
หมอก็บอกว่า ไม่เป็นกระดูกไม่เป็นอะไรนะเป็นเส้น
ครับเป็นเส้น
เป็นที่เส้นค่ะเป็นที่เส้นอย่างนี้ เขาก็จะให้ยาแก้ปวดมาจะฉีดยาให้มา
มียาแก้ปวดให้ด้วย
ค่ะ
อ๋อฉีดยาด้วยครับ
ยาแก้ปวดให้มาแล้วก็พอฉีดยาให้เข็มหนึ่งก็มาบ้าน
ครับ
ก็ ประมาณที่จะได้กินยาเนี่ยนะ ประมาณอาทิตย์ร่วมอาทิตย์หนึ่งนะ
หมายถึงทานยามาเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว
ก็สั่งนะ
อ๋อ
สั่งเขา จะอยู่นอกคุณเขาสั่งแล้วก็ ให้ลูกไปเอาทางนี้
ไม่ครับ
แต่แรกเที่ยว1 ขวด เอา2 ขวดค่ะไม่ใช่1 ขวด2 ขวด
เป็นกี่สัปดาห์แล้วครับถึงได้ทานโมโนวี
อ๋อประมาณ
ป่วยอยู่กี่สัปดาห์
สักสัปดาห์กว่าๆไม่ถึง2 สัปดาห์ไปถึง2 สัปดาห์ดี
ก็รู้จักโมโนวีเลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
จ้าก็เนี่ยเขาก็เอายาเนี่ยมาให้กินคือจะนอนนะกระดุกกระดิกไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
นอนเนี่ย จะเยี่ยวจะถ่ายอะไรแล้วแต่ลูกต้องจับต้องยกหมดเลยกระดิกกระดุกไม่ได้เลยนอนเตียงอยู่บนเตียงเนี่ย
อืม
ก็ เขาก็เอายาเนี่ยมาให้กิน
ครับ
เพราะว่าที่เป็นนี่มันแบบว่า จะเป็นมึนงง
มึนงงด้วย
ใจสั่น
ใจสั่น
นะคือร่างกายเราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยแข็งแรงดีเพราะอายุมากแล้ว
ครับ
แล้วก็ฉีดยาแล้วกินยาแก้ปวดเนี่ย มันจะคล้ายกับว่า มันจะบีบหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
จะไป
คุณยายจำได้ไหมครับว่าทานขวดแรกหมดขวดแรกเนี่ยอาการเป็นไงบ้างครับหมดขวดแรกหมดขวดแรก
อ๋อ ฉันทานขวดแรก ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะ คือว่าเหยียดเท้าอย่างนี้มันจะเหยียดไปมันจะไม่ค่อยตรงไม่ค่อยดีขึ้นพอกินเข้าไปแล้วก็นี้ก็พอเหยียดเท้าได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ให้ลูกค่อยๆค่อยๆ
อืม
ค่อยๆบีบนะไม่ใช่บีบแรงๆนะค่อยๆนั่นให้อย่างนี้ก็ตรงอย่างนี้พอหมด2
ครับ
ขวดแรก
สองขวด
ก็รู้สึกดีขึ้น
อ๋อสองขวดเลยดีขึ้นเลย
ค่ะ มันจะขับถ่ายระบบขับถ่ายดี ได้เวลาจะต้องถ่ายจะต้องอะไรอย่างเงี้ยเราตื่นขึ้นมาจะไม่มีการวิงเวียน
ครับอ๋อเหรอฮะ
นะรู้สึกดีขึ้น
ชัดเจนมาก
วิงเวียนก็หายไปอะไรเงี้ย
มีขับถ่ายมีวิงเวียนดีขึ้น
ค่ะ นะ
นะครับผม
นั่นแหละก็ทีนี้ก็ เส้นสาย ตามเส้นเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันจะปวดไปทั่วตัวเลยนะ มันเป็นที่เดียวเนี่ยแต่มัน
มันเป็นทั้งระบบมันลามไปหมดเลย
เป็นไปทั้งตัวหมดเลย
อืม
ทั้งแขนทั้งขา กระดุกกระดิกไม่ค่อยจะได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้กินไปรู้สึกว่าทีแรกรู้สึกว่ามันชานะแล้วใกล้ๆกับตรงเนี้ยมันจะไม่ถึง
ครับ
มันจะเส้นมันจะยืดเข้ามาอย่างเงี้ย
ครับ
คล้ายๆกับเส้นมันงอ
ครับ
อยู่อย่างนี้มันไม่ยืดออกไปอย่างเงี้ย ก็พอทานไปหมด2
อืม
ขวด ก็รู้สึกดีขึ้นนะ
ครับ
รู้สึกว่า หายค่อยหายปวดหายเมื่อย
ครับ
ไม่มีการปวดเมื่อย
อืม
คือ
การปวดเมื่อยดีขึ้น
ดีขึ้นคือดีขึ้นเยอะอ่ะก็
ครับ หลังจากนั้นก็
อยู่นี่ก็ไม่รู้เพราะ ลูกก็โทรไปกัน
สั่งอีกกล่องนึง
ที่ได้ไปเอา
อ่าใช่ที่มีคุณลุงขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเอา
ที่ลูกชายนั่นก็ลูกชาย
ครับ เอาลูกชายครับ
ลูกชายก็ขี่รถไปเอาเองแต่ฉันก็บอกว่า บริษัทออกใหญ่ราคาก็แพงทำไมถึงไม่ส่งถึงบ้าน
อืม <laughs>
ต้องให้แกไปเอาด้วยเหรอ
ครับ
ก็ถามเขา ก็ หลานสาวก็ไม่รู้บอกว่า คลองทองหล่อเอ้คลองทองหล่อฉันไม่รู้จักฉันรู้จักแต่ว่าซอยทองหล่อ
ครับผมซอยทองหล่อ
ทางนี้อยู่ทองหล่อพร้อมพงษ์ไหมไปทางพร้อมพงษ์ไป
ใช่ครับใช่อาคารลิเบอร์ตี้ทองหล่อ
เมื่อก่อนนี้
ครับ
ตานี่ทำอยู่เบเกอรี่
ครับ
โรงขนมปังเบเกอรี่แข็ง
ครับ
ทางซอย กลาง
ครับ
ซอยทองหล่อไม่ไกลกันหรอก
อ่าพอตอนนี้คุณยายได้กล่องอีกกล่องหนึ่งมาทานเนี่ยทานเป็นยังไงบ้างครับอีกกล่องหนึ่งที่ทานไปลูกชายเอามาให้
ยังอยู่ กล่องหนึ่ง
อืม
พอทานหมดกล่องนี้ก็
ครับ
รู้สึกว่า ค่อยๆ2 ขวดทานไป2 ขวดก็รู้สึกว่าจะเท้าลุกขึ้นนั่งได้
อืม
จะดีขึ้นนะเสร็จคล้ายๆก็ว่า ยาเนี่ยมันไปแบบคือเส้นเล็กเส้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตามกระแสเลือดเลือดฝอยก็ไปด้วย
มันจะ ไปช่วยให้ดีขึ้นน่ะ นะ
อืม
ก็ดีขึ้นก็กินเขาบอกให้พ่อก็กินด้วยเขาบอกว่าพ่อแกไม่ได้เป็นไรฉันเป็นคนเดียวฉันกินคนเดียวหมดเลย
อ่า ครับผม
6 ขวด
<laughs> กินหกขวดนะฮะ
กินไป6 ขวดนะ
ครับ
อีกที่แรก2 ขวด คนที่จะทำงานร่วมกันเขาเอามาให้เขาบอกว่า ลูกสาวสั่งให้เอามาให้2 ขวดให้พ่อขวดให้แม่ขวดหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็ ทานไปหมด2 ขวดก็รู้สึกดีขึ้นนะ ก็ ใจก็ไม่สั่น ก็ไม่มีการวิงเวียน
คือแสดงว่าปกติก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุร่างกายเนี่ยด้วยวัยเท่าไหร่70เท่าไหร่ครับตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ฮะ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ๋อ8 78
78
ค่ะ
อาใจสั่นนี่คือหมายถึงว่าเป็นก่อนอยู่แล้วใช่ไหมฮะเรื่องใจสั่นเรื่องเหนื่อยนี่คือ
ก็ ใจสั่นที่จะเป็นมานานแล้วล่ะคือว่าบางทีเหนื่อยมากหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยก้มๆเงยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ ครับ
ก็ใจจะสั่นต้องไปโดน ร้อนๆเหือออกอะไรเงี้ย
อืม
ต้องรีบมาหาพัดลมนั่ง
อืม
แล้วก็ไม่งั้นก็ต้องหายาหอมกิน
ครับ
แล้วก็นอนสักเดี๋ยวหนึ่งเอายาดมมั่งอะไรมั่งเครื่องยาเยอะแยะเต็มโต๊ะหมดเลย
อ่า สัมผัสได้ว่าพอทานโมโนวีเสร็จปุ๊บอาการพวกนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยดีขึ้นแล้วก็นี่หยุดมา หมดมานี่รักควรจะถึง20 วันแล้วนะ
หมายถึงหมดกล่องนั้นหมดไปแล้วไม่ได้กินมา20 วันแล้ว
กินหมดกินทุกวันแหละมีแก้วเล็กๆอยู่ใบ
<laughs> ขอดูแก้วนะฮะนี่เหมือนแก้วที่ออฟฟิศเลยนะฮะ
เนี่ย กินทีนึงก็ร่วมเต็มแก้วเนี่ยแค่เนี้ย
วันวันหนึ่งกินกี่ครั้งครับ
วันหนึ่งกินครั้งหนึ่งเช้าแล้วก็เย็นทีแรกเขาให้กิน3
ครับ ก็อ่า
เวลาก็เราเป็นใหม่ๆเราก็กลัวเราก็กิน3 เวลาสิ
ครับ
3 ถ้วยนี่
ครับ
ตอนจะกินข้าวก็กินสักถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งกินทีนี้กินทุกวันก็มานั่ง อุ้ยกินทั้ง3 เวลานี่มันไม่ไหวนะยามันแพง
<laughs> เปลืองใช่ไหม
ก็กินเช้ากับเย็นเถอะค่ะ
โอเค
ก็กินเช้ากับเย็น
นะครับผม
ค่ะก็กินเช้ากับเย็นแล้วก็
ตอนนี้แล้วเรื่องโอเคเรื่องของสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายเนี่ยเรารู้จักกับคุณยายแล้วแต่คุณยายครับเรื่องของรสชาติของขวดสีเขียวที่คุณยายทานเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
รสชาติดีค่ะ คือว่ามีเปรี้ยว
อืม
มีหวานแต่ไม่มีเค็มนะ
ครับ
ไม่มีเค็ม
<laughs> ถูกปากนะฮะ
มีหวานกับ
หวานกับเปรี้ยวนะฮะ
เปรี้ยว กินแล้วคล้ายกับ คล้ายๆกับ
ขวดนี้นะฮะ
ทับทิม
เหมือนทับทิม
คล้ายๆกับน้ำทับทิมอ่ะ
อ่าโอเคทับทิม
ไม่
ใช่ใช่รู้จักฮะเหมือนภาษาบ้านผมจะเรียกว่าบักพิลา
เหรอ
<laughs> ทับทิม รสชาติจะคล้ายๆกันคือหวานแล้วก็เปรี้ยวด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะครับซึ่งทับทิมก็จะมีส่วนผสมในขวดนี้ด้วย
มันจะมีเปรี้ยว ค่ะ
นะครับผมของโมโนวี
ก็ แล้วก็จริงๆเองก็คิดนะ
ครับ
คล้ายๆกับแอปเปิ้ล ก็มี
ครับ ครับผม
เนี่ยยาเนี่ยมันจะกินคล้ายๆกับทิม มีแอปเปิ้ล คิดเอาเองนะ
ครับ
ที่กินแล้วก็นึกเอาเองแล้วมันก็คล้ายๆอย่างที่เราว่าแล้วรสหวาน
ครับ